นายไปผิดทางแล้วนี่ไม่ใช่ทางไปมหาลัย เขาดูอารมณ์ไม่ดีมากๆฉันไม่พูดอะไรดีกว่าสินะ ดื่มแอลกอฮอล์ขับรถไม่ได้นะ หุบปาก ฉันรู้จักกล่องใบเนี้ย หลังจากฉันบอกความจริงกับเฮ่อหลางก็คืนกระโปรงที่เขาเคยให้มากลับคืนไปหมดแล้ว คิดไม่ถึงว่าเขาจะไม่ทำลายทิ้งหลังจากรับคืนไปเก็บไว้ในกระโปรงท้ายรถมาตลอด อะ ขอบคุณนะ เขาคิดจะทำอะไร นายอยากชดเชยให้ฉันไม่ใช่หรือไง สวมกระโปรงให้ฉันดูสิ การเปลี่ยนแปลงของท่าทีที่มีต่อ หยางจวนมันแปลกมากจริงๆ ตอนนี้ฉันมีสมมติฐานหนึ่ง นั่นก็คือฉันชอบหยางจวนที่แต่งตัวเป็นผู้หญิง แต่ฉันไม่มีหลักฐานมากพอ เพราะงั้นฉันก็เลยอยากให้เขาใส่กระโปรงเพื่อพิสูจน์สิ่งที่ฉันคิด ใช้ส่งรูปให้แทนได้ไหม ไม่ได้ ฉันอยากดูของจริง ต้องใส่ออกนอกบ้านด้วยเหรอ ถ้านายไม่ใส่ออกมาแล้วฉันจะเห็นได้ยังไง ไม่ไม่ไม่ได้อะ ทำไมถึงไม่ได้ ให้นายใส่กระโปรงมันผิดกฎหมายหรือไง เรื่องนี้นายไม่สามารถทำได้แล้ว ไม่ได้ หรือนายไม่คิดจะชดเชยให้ฉันจริงๆ คำพูดพวกนั้นที่บอกว่าจะชดเชยให้ฉันเป็นแค่ลมปากสิ เปล่า ฉันอยากจะชดเชยให้นายจริงๆอ่ะ เออ ก็ได้ นายเลือกจากในกล่องมาสักชุด ฉันยังเก็บสะสม เงินค่าสึกหรอของกระโปรงได้ไม่มากพอนะ ขอคืนให้นายครึ่งหนึ่งก่อนได้หรือเปล่า นายไม่ต้องคืนแล้ว ฉันเก็บกระโปรงพวกนี้ไว้ยังใช้ประโยชน์ได้ ก็ไม่ถือว่าเป็นเงินเสียเปล่านะ งั้นขอไม่ใส่ในมหาลัยได้ไหม ฉันไม่อยากถูกคนรู้จักในมหาลัยเห็นเข้า ได้ นายรู้จักเน็ตคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดข้างมหาลัยใช่ไหม วันเสาร์เนี้ยฉันจะรอนายอยู่ที่นั่น โอเค ฉันเลือกชุดเนี้ย ดูเรียบๆหน่อย ไม่ได้ ส่งชุดนี้ ส่งชุดนี้แหละ นายไม่ต้องเลือกแล้ว ทรงผมกับการแต่งหน้าก็ต้อง ให้เหมือนกับในรูปนี้ด้วย โอเค ดูเหมือนว่าต้องแต่งหน้ากับใส่วิกด้วย